คุณกำลังมองหาเก้าอี้สาธารณะ Public seat เก้าอี้พักคอยราคาถูก อยู่ใช่ไหมครับ ตามผมมาทางนี้ ผมมีบริการให้คำแนะนำปรึกษาเกี่ยวกับเก้าอี้พักคอย ฟรี ค่าบริการขนส่งในกทม ฟรี แถมด้วยการรับประกันสินค้า 1 ปี ฟรี วันนี้ผมมีตัวอย่างโมเดล เก้าอี้แถว 2 ที่นั่ง เก้าอี้แถว 3 ที่นั่ง มาให้ชมกันครับ โมเดลของเรานะครับ ออกแบบโดยใช้วัสดุที่ได้มาตรฐาน แข็งแรง ทนทาน รองรับน้ำหนักได้ดี มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ สามารถเลือกสีได้ เลือกจำนวนที่นั่งได้ ไม่ว่าจะเป็น เก้าอี้พักคอย 3 ที่นั่ง เก้าอี้พักคอย 4 ที่นั่ง หรือเก้าอี้พักคอย 5 ที่นั่งด้วยกัน และยังสามารถเลือกเพิ่มพนักแขนได้ เปลี่ยนที่นั่งเป็นโต๊ะสำหรับวางของ หรือวางเครื่องดื่มได้ ยิ่งไปกว่านั้น เก้าอี้แถวพักคอยของเรา ยังสามารถทำความสะอาดได้ง่าย ระบายอากาศได้ดี ลูกค้าทั่วประเทศ เลือกให้เราเป็นมือโปรด้านเฟอร์นิเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลยาสูบโรงพยาบาลรามาธิบดี และโรงพยาบาลจุฬารัตน์เพราะเราเป็นผู้ผลิตและจำหน่าย เก้าอี้แถวนั่งคอยราคาถูก ให้MAVENดูแลคุณสิครับ All you need always comfort.